แกมันชั้นจี
แปลด้วยแปลว่า
แล้วจะบอกให้นะว่าชั้นจีแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรครับ
<laughs> ชั้น ต่ำ ใช่ไหมจ๊ะปารตีใช่เลยคุณหญิงย่า
มา ปาลปีว่า
ปากนี้มิสแกรน
เป็นย่า
เป็นไงการด่าเจ็บเลยไหมล่ะ อีกสักฉากแล้วกัน คุณหญิงย่า ยังเลิมเลิมยังเลิมเลิม
ดูดิตบที เป็นเจลบอยเลย
หนู หนูอีเจลบอยเหรอลูก เธอกลับใจฉันไม่เห็นพอ พอไม่ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้
เพลงของน้องอย่าเอามาร้อง
จริงครับซึ่งวันนี้เมื่อกี้จริงๆก่อนขึ้นเวทีเรามีการคุยสคริปต์กันเราพี่จังก็บอกว่าเอ้ยเราเอาละครสั้นเราไปเล่นบนเวทีไหมพี่กิตบอกว่าไม่เล่นดีกว่าวันนี้หล่อแล้วอย่าเล่นเลยไม่อยากไป
ตัวเองเนี่ยคนเดิมเลย
มันอินเนาะใน character ของเราอะเนาะ
อดใจไม่ได้จริง
อะไรนะครับ
ใช่ไหมครับ grandma
แหม อีทอมโสด
เจ้าหา
เจ้าหา
หล่อครับผมไม่เหมือนนะ เออ
โอ้ยเขาบอกตรงนี้เขาก็ไม่บอกว่าแกเหมือนหรอกดูไปดูใน X สิว่าแกเหมือนทอม
อ๋อ
แต่ว่าน่ารักดูดิ ทำยังไงให้หน้าสวยอยู่ตลอดเวลาเนาะ
โอ้โห
มีเคล็ดลับไหมครับ
อะไรนะครับ
มีเคล็ดลับไหมครับทำไงให้หน้าเธอแบบยังเปล่งปลั่งและดีขนาดนี้มาตลอดถึงแม้คุณจะนอนดึกพักผ่อนน้อย
ไม่ เออ ดื่มน้ำครับ
ดื่มน้ำว้าวน่าจะเป็นน้ำอมฤตเลยล่ะฮะ
ใช่ครับ เออ feel นั้น
โอเคโอเค
โอเค คนนั้นเขารอดแล้วนะครับเขายืนมองอยู่ว่าจะโดนจะโดนไหมจะโดนไหม
ริมสุดอะริมสุดอะ
เป็นไรอ่ะ
ริมสุดเลยฮะ
อุ้ยพี่จังเต้นตัวถุงมือพังเลยเหรอ
อุ้ย อุ้ย
เนี่ยเมื่อกี้จับปาล์มปาล์มแอบกัด
โอ๊ย
แค่ไหนเหรอแค่ไหน อ๋อ